ในเมืองหนึ่งเป็นเมืองที่งดงามมาก มีหญิงสาวที่ชื่อมณฑา นางเป็นหญิงที่มีความงดงามมากในเมืองนี้ มีชายหนุ่มมากมายที่มาหลงรักและหมายปอง มีสามคนที่รักนางแบบลึกซึ้ง คนแรกเป็นช่างไม้ คนที่สองเป็นคนอาทำอาคนที่สามเป็นพ่อค้า เขาเดินทางไปที่ต่างๆ และได้เสื้อผ้าเครื่องประดับสวยงามมามอบให้แก่หญิงสาว วันหนึ่ง นางมณฑาได้เสียชีวิตลงทันหัน สร้างความโศกเศร้าให้กับผู้ชายทั้งสามคน ชายคนแรกได้เอาไม้ที่เหลือจากการทำบ้านมาทำฝาโลงให้เธอ คนที่สองทำอาหารวางข้างข้างโลงศพ หวังจะให้เธอกลับคืนมา คนที่สามเดินทางเพื่อไปหาคนพิเศษด้วยทรัพย์สินที่เขาหามาทั้งชีวิต โอมบลึกกึกกีบลึกกึกกีจงฟื้นเพียง เพียง เพียง ชายทั้งสามถกเถียงกันว่าข้าข้าข้าจะต้องได้แต่งงานกับแม่นางมณฑาข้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 าย้อนไปที่พระราชาวิกรมาทิตและเวตาลในป่าใหญ่ <laughs> พระองค์เห็นสมควรว่าใครจะเป็นคู่ครองของนางมณฑาที่สุด พระเจ้าค่ะ แม้ชายสามคนจะรักนางมณฑาอย่างสุดซึ้ง คนที่สามเสียสละทุกอย่างเพื่อคืนชีพให้กับมณฑาสมควรที่จะเป็นคู่ครองของนาง นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นถึงคุณค่าของการเสียสละและความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวการ